วันนี้คุณทำงานหนักเพื่ออะไร เพื่อบ้าน เพื่อรถ อิสระของชีวิตแห่งการท่องเที่ยว หรือเงินทอง ปัจจุบันนี้เป็นยุคที่ผู้คนร่ำรวยได้ง่ายที่สุด ไบรอัน เทรซี่กล่าวว่า ปัจจุบันเงินทองหาง่าย ราวกับรูดใบไม้ออกจากกิ่ง ถ้าคุณรู้วิธีการและเป็นมืออาชีพมากพอ เงินเห็นด้วยสมองไม่ได้เห็นได้ด้วยตาเปล่า สิ่งที่คุณเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่ความจริงที่ปรากฏ เครือข่ายหนทางที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและมองข้าม แต่เส้นทางสายใหม่ที่จะนำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิต คือธุรกิจเครือข่ายนี้เอง ด้วยเจ็ดองค์ประกอบหลักต่อไปนี้ ที่ พี จี พี Gold Star มีครบ และเรามีความมั่นใจในการส่งต่อธุรกิจไปชั่วลูกชั่วหลาน ด้วยประสบการณ์ธุรกิจยาวนานกว่า สิบสี่ ปี
บริษัท พี จี พี Gold Star จำกัดตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์สอง ถนนศรีวราทาวน์อินทาวน์ แขวงพลับพลา เขตวังทองหลางกรุงเทพ บริษัทของคนไทยก้าวไกลทั่วโลก บริษัทได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายขายตรง และผ่านสมาคมคุ้มครองผู้บริโภค สคบ ถือกำเนิดจากประธานกรรมการบริษัท ดอกเตอร์มานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ ผู้เป็นเจ้าของนวัตกรรมการผลิตไฮโดรไลซิส ได้รับฉายาว่าราชาแห่งธัญพืชสกัดระดับโลก รองประธานกรรมการ นายแพทย์เปี่ยมโชค ชลิดาพงศ์ ผู้เชี่ยวชาญทางแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือก ที่ปรึกษาบริษัท อาจารย์ชัตกรชูเกียรติ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จ
เมื่อพูดถึง พี จี พี Gold Star ดอกเตอร์มานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ เป็นที่รู้จักในฐานะต้นตำรับโรงงานผู้ผลิตราชาแห่งธัญพืชสกัดระดับโลก ด้วยนวัตกรรมไฮโดรไลซิส ที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ เรามีความพร้อมเรื่องของกำลังการผลิตและเทคโนโลยีอันทันสมัยหนึ่งเดียวในโลกยาวนานกว่า สิบสี่ ปีแล้ว จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจที่มีประวัติอันยาวนาน มีโรงงานเป็นของตนเองถึงหกโรง สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นตามหมู่มวลชนสมาชิกได้แก่ โรงงานผลิตเอนไซม์สองโรง โรงงานผลิตน้ำมันรำข้าวหนึ่งโรง โรงงานแบ่งบรรจุหนึ่งโรง โรงงานผลิตผงกล้วยดิบหนึ่งโรง และโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันหนึ่งโรง และมียอดส่งออกต่างประเทศกว่า สามสิบสาม ประเทศทั่วโลก
ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของ พี จี พี Gold Star ผ่านมาตรฐานรับรองคุณภาพ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ มาตรฐานฮาลาล มาตรฐานสากลต่างๆ เราเน้นความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก มาตรฐานระดับสากล เป็นการการันตีความสำเร็จ และความภาคภูมิใจแก่คนไทยทั้งชาติ จากการตอบรับของสมาชิกทั้งในประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน ในกลุ่มเอเชีย ยุโรป และทั่วโลก ปณิธานของประธานบริษัท ต้องการให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง มีธุรกิจเป็นของตนเอง และตอบแทนบุญคุณพื้นแผ่นดินไทย โดยโครงการมอบรัก มอบล้าน โดยการแจกเอนไซม์ถวายพระสงฆ์ผู้นำศาสนาทุกศาสนา รวมทั้งผู้ยากไร้ฟรี ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีจากบริษัท คืนกำไรสู่สังคมชาวไทย
พี จี พี เป็นบริษัทขายตรงแห่งแรกของโลก ที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนในการก่อสร้างโรงงานจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ถึง ห้าสิบ ล้านบาท ได้รับยกเว้นภาษีรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เป็นเวลา แปด ปีจาก บี โอ ไอ และได้รับทุนวิจัยต่อเนื่องจากสนช สำนักนวัตกรรมแห่งชาติ ขึ้นตรงกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศ
ในวันนี้ บริษัท พี จี พี Gold Star ยังคงมุ่งมั่น พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งจะมีลายสินค้ากลุ่มใหม่ๆ ออกสู่ตลาดอยู่ตลอดเวลา และเป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมการผลิตระดับโลก ด้วยรางวัลการันตี เหรียญทองคุณภาพยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของโลก World Quality Commitment Award จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสถึง เจ็ด ปีซ้อน
ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลัง และคุณภาพสูงสุดได้รับการออกแบบใหม่ ให้เหมาะสมกับร่างกายของมนุษย์ สามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดี ด้วยนวัตกรรมไฮโดรไลซิส
โกเอ็น เสริมสร้างซ่อมแซมเซลล์ เป็นพลังงานชีวิตให้กับทุกๆเซลล์
โกเบต้าจี เสริมสร้างภูมิต้านทานและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย
น้ำมันรำข้าว สี่สิบแปด พี ช่วยระบบหลอดเลือดและหัวใจ
โคคิวเทม เสริมพลังงานระดับเซลล์ พลังงานสมองและหัวใจ
แคลเซียม แมกนีเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟัน ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ คลายความเครียด
โกลโปร เสริมสร้างกล้ามเนื้อและระดับฮอร์โมนในร่างกาย
สบู่โกเฮิร์บ อุดมไปด้วยสมุนไพรนานาชนิด ลดการอักเสบของสิว กลิ่นอับ กลิ่นกาย จุดซ่อนเร้น
เนเจอร์เรดดีท็อกลำไส้อย่างได้ผลด้วยไฟเบอร์จากธรรมชาติ
โกดีที ล้างพิษในร่างกาย ระบายขับถ่ายดี
แก๊ส สารสกัดจากกล้วยหอมดิบ ดูแลระบบการย่อย กระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน
กาแฟกล้วยสกัด กาแฟสำเร็จรูปเพื่อดูแลระบบการย่อย กระเพาะอาหาร โบทานิก้าข้าวก่ำ อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารครบส่วนที่ร่างกายต้องการ น้ำมันรำข้าว ผสมไลโคปีน ช่วยดูแลผิวพรรณให้เนียนใสอมชมพู พี พลัส ช่วยระบบเลือดไหลเวียนได้ดี ลดไขมันอุดตันในหลอดเลือด ประกอบไปด้วยน้ำมัน ห้า ชนิดในหนึ่งซอฟต์เจล โกแคป ช่วยดูแลสุขภาพภายในของสตรี มดลูก และระดับฮอร์โมน ไคโตซาน สารเสริมประสิทธิภาพให้ผลผลิตทางการเกษตรสูงขึ้น และผ่านการตัดโมเลกุลด้วยรังสีแกมมา
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ พี จี พี Go เป็นเจ้าของเองแล้วนั้น ยังมีพันธมิตรทางธุรกิจ อย่างบริษัทไทยประกันชีวิต ถือเป็นบริษัทประกันชีวิตของคนไทย ความมั่นคงสูง รวมทั้งบริษัทประกันภัยรถยนต์ อย่างบริษัทอาคเนย์และบริษัทมิตรแท้ สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อประกันประเภท หนึ่ง สอง สาม หรือพรบรถยนต์ ผ่าน พี จี พี Go Star จากปกติที่คุณได้รับกรมธรรม์ความคุ้มครองอย่างเดียว วันนี้คุณจะได้สิทธิพิเศษเมื่อซื้อประกันชีวิตและประกันรถยนต์ ผ่าน พี จี พี Go Star มอบผลิตภัณฑ์ โกเอนของบริษัท แถมกลับไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเบี้ยที่ซื้อประกันผ่านบริษัทของเรา นี่เป็นอีกมิติหนึ่งของการผนึกกำลัง ระหว่างผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพ และพันธมิตรอย่างบริษัทไทยประกันชีวิต บริษัทอาคเนย์ บริษัทมิตรแท้ ทำให้มีการขยายตัวและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ประเทศไทย ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งแรกของโลก เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้า และระบบธุรกิจสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ทวีปเอเชียและทั่วโลกอีกด้วย
ระบบช่วยสำเร็จ The Best Group เจ็ดห้าห้า เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มนักธุรกิจที่มีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจเครือข่าย ผ่านประสบการณ์และความสำเร็จมากกว่า สิบห้า ปี ช่วยให้คุณมั่นใจในแนวทางของกลุ่ม The Best Group ประกอบไปด้วย แม่ทัพใหญ่ คุณสิรินทราปีคุณทศ ผู้ประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านเร็วที่สุด
ที่ปรึกษาและรองประธานกลุ่ม คุณวรรณพร จิรรัตน์พิทักษ์ ผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และได้ชื่อว่าสุดยอดโค้ชแห่งปี
ฝ่ายวิชาการและพัฒนาระบบ คุณพงษ์จิรกร ถาวรวราเศรษฐ์ ผู้มากด้วยประสบการณ์จริงและความรู้ในการพัฒนาองค์กร
ผู้ประสานงานภาคใต้ คุณปิยวุฒิธนาพันธ์ประเสริฐ หนึ่งในแกนนำคนสำคัญ ที่มีบทบาทเสริมพลังทีมได้อย่างลงตัว ทั้งความรู้และประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายยาวนานกว่า สิบ ปี
ผู้ประสานงานภาคตะวันออก เรืออากาศเอกหญิง ลัดดาชอบสว่าง ผู้ที่ตัดสินใจทำไม่ใช่เพราะมันง่ายหรือยาก แต่เพราะมันคุ้มค่ากับความสามารถของเธอ
ผู้ประสานงานภาคกลาง คุณนิชาพัฒน์เวชวงศ์ thai pgp คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือก ผู้ที่สร้างความสำเร็จจากการเรียนรู้ในระบบและเป็นแกนนำคนสำคัญ
ผู้ประสานงานภาคเหนือ คุณธนพลแจ่มแจ้ง น้องใหม่แห่งวงการ ผู้สร้างตำนานความสำเร็จได้ในวัย ยี่สิบสอง ปี และยังสร้างผู้ประสบความสำเร็จเป็นแกนนำอย่างต่อเนื่อง The Best Group สร้างผู้นำผ่านระบบ โดยมีเครื่องมือของระบบคือ ซี ดี ดี วี ดี หนังสือที่ระบบคัดสรรแล้ว และรอบการประชุมที่มีประสิทธิภาพ เว็บไซต์ออนไลน์ ขยายธุรกิจฟรี รวมทั้งโซเชียลมีเดีย สร้างสังคมออนไลน์ได้อย่างรวดเร็ว เรามีการเริ่มต้นที่ง่าย และได้ผลรวดเร็ว จุดเด่นของการพัฒนาคน สร้างทีม สร้างทรัพย์สินผ่านระบบการเจริญเติบโตของกลุ่ม The Best Group อย่างก้าวกระโดด ส่งผลถึงภาพความสำเร็จในกลุ่มของเรา มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายเกิดขึ้น ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักธุรกิจระดับ President รายได้ หนึ่งแสนถึง สามแสน บาทจำนวน สี่สิบ รหัส นักธุรกิจระดับ Gold President รายได้ สามแสนถึง ห้าแสน บาทจำนวน สี่ รหัส นักธุรกิจระดับ Crown President รายได้ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท จำนวนสองรหัส
วันแห่งเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ นักธุรกิจรุ่นใหม่ รายได้หลักหมื่นต่อเดือน เกิดขึ้นอย่างง่ายดายในโลกของธุรกิจ ที จี พี Gold Star ภายใต้การนำของ The Best Group แผนรายได้ที่ชัดเจน ทำจริง จ่ายจริง ง่าย และมีความเป็นไปได้ ตอบโจทย์ของทุกภาพความสำเร็จ รับรายได้ทุกๆเจ็ดวัน ที จี พี Gold Star เป็นธุรกิจของคุณที่สัมผัสได้ และมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดในขณะนี้ แผนรายได้ไร้ขีดจำกัด นั่นหมายความว่า ผู้นำที่เริ่มต้นกับเราวันนี้ มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที จี พี Gold Star ใช้ฐานการผลิต และสร้างธุรกิจเครือข่ายจากประเทศไทยแห่งแรกของโลก คุณสามารถเป็น upline ของคนทั่วโลก สามารถมี downline ในประเทศต่างๆ ได้ผ่านช่องทางการตลาดของบริษัท โดยเฉพาะกลุ่มประเทศในเอเชียด้วยกัน เมื่อ เอ อี ซี เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ รางวัลแห่งความสำเร็จของชีวิต การท่องเที่ยวอย่างไลฟ์สไตล์ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ทุกที่ที่อยากไป คุณจะได้สัมผัสท่องโลกกว้าง อย่างที่ไม่เคยมีโอกาสในชีวิตมาก่อน
อิสรภาพ เงินทอง เวลา ครอบครัว และความฝัน ความหวังของคุณ เอามาให้เราทำให้เป็นจริงขึ้นมาตั้งแต่วันนี้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จไปพร้อมกับเรา เพื่อเปลี่ยนอนาคตของคุณให้เป็นอนาคตที่สดใสตลอดกาลกับเรา พี จี พี Gold Star และระบบที่มีพลังดึงดูดทุกความสำเร็จ The Best Group Success Prince Success ความสำเร็จสร้างความสำเร็จเสมอ
สนใจร่วมธุรกิจติดต่อ สมัครสมาชิกฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ที จี พี Gold Star ธุรกิจเครือข่ายแห่งโลกอนาคต กรุณาติดต่อผู้ที่มอบ ดี วี ดี แผ่นนี้ให้กับคุณ เพื่อช่วยคุณสร้างทรัพย์สินขนาดใหญ่ผ่านระบบของเรา The Best Group